เซโลครับ สุดจัดครับกลอเซโลวันนี้ นายระวังเลย ระวังด้วย ปล่อยไปเบา แม่งเอาไม่อยู่ทุกคน อะไรอย่ากำคาดอย่ากำคาด อย่ากำคาด โอ้โหสุดเลยครับ โอ้โห เกือบเอาไม่อยู่ครับทุกคน โอ้โห โอ้โหเกือบเอาไม่อยู่จริง โอ้โห ไม่อยู่เกือบไม่อยู่อ่ะ โอ้โห สภาพดีผมเอาไม่อยู่เลย
เนี่ยมาเส้นโหดเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมไปช่วยดึงน้าก่อน โอ้ทุกคน ไม่ไหวครับลื่นมาก ของจริง น้าผมล้มเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ อย่ากำคาด อย่ากำคาดอย่ากำคาด อย่ากำคาดดิ เป็นไงบ้าง ลุกกัน โอ้โห อย่ากำคาดดินะ อย่ากำคาดดิ
โอ้เฮียวะ
แย่เลย
แล้วไม่โปรแสงกันนะ
อย่ากำคาด
บอ
กำคาดแล้วเรียบร้อยเลยไม่ไหว
ดิ้งยังว่านะเว้ย
นี่แหละ ที่ยากมาของจริง ได้ทุกช็อตเลยโอ้
สิกำครับบ่
อย่ากำคาดดิกำคาดก็ไม่เอาไม่อยู่แล้ว
วิ่งยังว่านะ
ยีบางคนเบี้ยวเลย
ฮะ โอ้ยมันลื่น
นายไปกำคาด
ไม่ได้ว่านะไอ้ เดี๋ยวไอ้จำไม่ยังงอปัดเลย
อู้ผมว่าจะขึ้นมาเข็นให้เนี่ย ดูดิ
กำเบรกไอ้จี กันนอนเลย
บางคนอ่ะไปดิไปเคมเอา
แล้วตัวถัง
ถังนี่
ไปเอาก่อนเอาก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้ทุกคนแบบสุดจริง ลงไปคันหนึ่ง อย่ากำขาดิ อย่าไปอย่ากำขาดินะ
พี่ใส่เกียร์ไว้
อย่ากำขา
พี่ใส่เกียร์ไว้พี่ใส่เกียร์ไว้
ถ้าท้ายปล่อยคาดกำคาดไว้ไปเลย
ไม่ใช่นี่พี่ใส่เกียร์ไว้ไงพี่ดับเครื่องไง อันนี้น่าจะดีกว่าเนี่ย
แย่เลย มาท้ายดิ
โอ้
นี่ครับทุกคนกอเซโล ที่อยากมาลุยกันจริงๆ
เออพี่ใส่เกียร์ลง เออเออ เออจะให้รถมันหยุดก็ปล่อย
ใช่ปล่อยคาร์ด
เนี่ยดับเครื่องแล้วก็ใส่เกียร์
มันไหลลื่นไหลไหลไหล
โอ้มันไหลจริง
โห
โอ้ยพงมันเอาอยู่ได้ไงวะ เสียว
ผมมาไปก่อนผมเอาไม่อยู่แล้วผมปล่อยเลย แค่ประคองเอาอะ
โอ้
ยิ่งน้าน่าจะรอผมก่อนผมวิ่งขึ้นมาแล้วอะ
ไอ้ตายพุ่น
ไปเรื่อยๆมันไปยังไงวะ
ไว้ตายอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
บอกว่าอย่าเพิ่งลง
โอ้
เหยียบเกียร์ลงอะน้ำพงจำนี่
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เออได้อยู่
ช่วยเอาคันนี้เอาช่วยลงก่อน
อ่ะไงก็
เรือเอาท้ายลงก่อน
เดี๋ยว
เจอกันนะ
ช่วยกัน กูบอกแล้วมึงขับอย่านั่นกันดูไปดูทางก่อน ค่อยไปช้าๆพี่เก่งล่องลงล่องลงล่อง
คุณลงไปได้ไงสองคนนี่วะ
แล้วตอนขึ้นทำไง
แม่งได้ทุกช็อตเลยเนี่ย
ตอนขึ้นกลับทางอื่นนี่ มีทางนึง
นะ
ไอ้โอ๊ไอ้โพสไอ้มึงถ่ายรูปป่ะเมื่อกี้
ได้ทุกช็อตเลย ได้ทุกช็อตบอกตรงยังถ่ายอยู่เนี่ย
เดี๋ยวว่าบเลยเมื่อกี้สองคนมันลงไปแล้วมองไม่เห็นเลยนะฝุ่นตลบเลย นี่มันไปยังไงวะ
คือมัน เอาไม่อยู่แล้วนะที่ผมลงไปอ่ะ นู่นนี่ไม่เกือบหลุดไปถึงนู่น
รถคันไหนก็ล้มมาจากคันเนี้ย
เออ
มันเป็นฝุ่นแบบโอ้โหดูดิ
แล้วไหนบอกว่าไม่มาเส้นนี้ไง
พี่เก่งลงร่องเนี้ยลงร่องเลย นั่นแหละนั่นแหละ
เออ
จบเลย
ยอม
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่เป็นไรผมช่วยพยุง
ฮะไม่เป็นไรมั้ง
เออ
ไม่เดี๋ยวลบเอาลงเอาไปสุดเอาไปสุด
เกียร์ยังเอาไม่อยู่เลยเดี๋ยวดูมันอยู่ อ่ะได้แล้ว
ปล่อยนะปล่อยได้แล้ว
พี่ไปแล้วพี่ขึ้นมาช่วย
ดูดิรองเท้าใครเนี่ย สภาพ โอ้ย น้า อะไรของน้านี่โอ้ยเหนื่อยเลย เหยียบเกียร์หนึ่งไว้ น้าไปกำคาร์ดเมื่อกี้มันเลยไหลเลย
ไปดึงไงจึงว่าน่ะนายจีเดี๋ยวเริ่มจอด จึงว่าน่ะนาวะ
โห
โอ้โหวะ เดี๋ยว เซ็งเลยวะ
ขอเบี้ยวไหมเดี๋ยวไปดูตรงนู้นแหละ
ทางละนี้
ได้คลิปลง TikTok แล้ว
ทางละเกิดนะ
ถังไม่เป็นไร
ละเยอะ
แต่บางคนนะดิ
ละเยอะนะฮะ
เนี่ยคิวก็ถลอก บางคนอะไปเลย
ชิวกันเนาะเดี๋ยวไอ้ปีบี้
ถังไม่เป็นไร ถังไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
แซงเจ้าบดิงลืมไปกันนายก็หนาน้ำ
บอกให้มึงศึกษาก่อน
ไอ้เหี้ย
แล้วเมื่อกี้ไม่ใช่นะพงลงมาก่อนเนาะเอาไม่อยู่
ไอ้นี่ก็ต้องมันไปแยกกันสองคนวะไอ้เหี้ยเรากูกับพี่เก่ง
ไม่อยู่แล้วไงกูเอาไม่อยู่แล้ว
ผมเอาไม่อยู่แล้วที่ผมลงไปอ่ะ ผมปล่อยเกียร์หนึ่งแล้วปล่อยคาร์ดเลยมันไหล
กูกำครับกูทำไงเบรกแม่งก็ไหลเอ้าไอ้เหี้ยเบรกก็ยังไหล
นี่ยิงไปกำคาร์ดอ่ะ